ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาข่าวของเราในวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาสรุปผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันพอสังเขปหลังจากทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของเราเปิดสนามแอนฟิลด์ทำศึกซุปเปอร์บิ๊กแมตช์กับทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยเยอร์เก้นคล็อปป์ยังคงวางหมากมาระบบการเล่นแบบ สี่ สาม สาม ตามถนัดเหมือนเดิม ผู้รักษาประตูไม่มีทางอาริสันเบเกอร์นายด่านมือหนึ่งประจำทีมที่ได้รับบาดเจ็บทำให้เป็นโอกาสของทางคีวินคิลิเฮอร์ได้ลงเฝ้าเสาแทน แนวรับสี่คนประกอบไปด้วยเวอร์กิลฟานไดค์ปากหลังกัปตันทีมจับคู่กับทางจาเรลคอนซาเซนเตอร์ฮาฟดาวรุ่งอนาคตไกล ขนาบข้างด้วยทางครอนอร์แบดลีย์ลงเล่นเป็นแบ็คขวาแทนที่ของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ส่วนแบ็คซ้ายก็เป็นหน้าที่ของโจโกเมสที่ถูกโยกมายืนเป็นแบ็คซ้ายจำเป็นอีกนัดหนึ่งแล้วครับท่าน แผงมิดฟิลด์สามคนให้วัตรุเอนโดทำหน้าที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับคอยปัดกวาดอยู่หน้าแผงแบ็กโฟร์โดยมีทางอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์และโดมินิกโซบอสไลน์คอยปั้นเกมอยู่ที่กลางสนาม สามประสานแดนหน้าเลือกใช้ทางฮาวิเอนเลียตลงมาปั่นป่วนที่บริเวณริมเส้นร่วมกับทางหลุยดีอาร์สโดยทิ้งทางดาวินนูนเยสยืนค้ำเป็นศูนย์หน้าตรงกลางคอยลาดตัดข่าย ทางฝั่งทีมเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้สำหรับทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาเองก็วางหมากมาระบบการเล่นแบบ สาม สี่ สาม มารับมือทีมของเราโดยเฉพาะผู้รักษาประตูใช้ทางเอแดซอนในด่านมือหนึ่งประจำทีมของพวกเขาลงเฝ้าเสา แนวรับสามคนประกอบไปด้วยไควอลเกอร์ มานูเอล อาคานยีและนาธานอาเก้ส่วนมิดฟิลด์ตัวรับสองคนให้จอห์นสโตนขยับขึ้นมาตัดเกมร่วมกับทางโรดี้ก่อนไปถึงแนวรับ ส่วนแนวรุกก็จัดชุดใหญ่ลงสนามโดยพร้อมเพรียงกันไม่ว่าจะเป็นทางเควินเดอบรอยฮูเลียนอัลบาเรสแบร์นาโดฟิลวาและฟิลโฟเดนคอยทำเกมอยู่หลังศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างทางเออร์ริงบราวฮาแลนด์ เริ่มเกมมาได้เพียงแค่ ยี่สิบสาม นาทีเท่านั้นก็กลายเป็นฝั่งทีมเยือนอย่างทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่อาศัยจังหวะลูกเซตพีซพังประตูขึ้นนำไปได้ก่อนจากการที่พวกเขามาได้ลูกเตะมุมทางฝั่งขวาก่อนจะเป็นทางเดอบรอยที่รับหน้าที่เปิดบอลเข้ามาอย่างจุดนัดพบที่เสาแรกและเป็นทางจอห์นสโตนที่ถมเข้ามายิงยัดเข้าประตูไปเลยหมดสิทธิ์ที่ทางเคริเฮอร์จะสามารถป้องกันได้สกอร์ขยับแล้วเป็นศูนย์ประตูต่อหนึ่งและจบการแข่งขันครึ่งเวลาแรกไปด้วยสกอร์นี้ ทว่าเมื่อกลับมาลงเล่นกันในครึ่งเวลาหลังได้เพียงแค่นิดเดียวลิเวอร์พูลก็มาได้ลูกจุดโทษจากจังหวะที่ทางอาเก้จ่ายบอลคืนหลังให้กับเอแดซอนสั้นจนเกินไปทำให้ผู้รักษาประตูทีมชาติบราซิลออกมาถึงบอลช้ากว่าทางนูนเยสจนโดนรวบล้มลงไปผู้ตัดสินไม่มีทางเลือกต้องเป่าให้เป็นลูกจุดโทษกับทีมเจ้าบ้านแบบไร้ข้อกังขาและก็เป็นการแจกใบเหลืองให้กับทางเอแดซอนแถมไปด้วย ก่อนมันจะเป็นทางแม็กอาริสเตอร์ที่รับหน้าที่สังหารลูกนี้เข้าไปอย่างเด็ดขาดที่สุดส่งให้ลิเวอร์พูลตามตีเสมอได้สำเร็จแล้วสกอร์กลับมาเท่ากันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ในช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองฝ่ายทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้ทำให้จบเกมลิเวอร์พูลเปิดสนามแอนฟิลด์แบ่งแต้มกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งพร้อมเก็บคะแนนขึ้นมาทาบเท่ากับทางจ่าฝูงอย่างทางอาร์เซนอลและยังคงทิ้งห่างทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่หนึ่งคะแนนตามเดิมเรียกได้ว่าการลุ้นแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้เป็นไปอย่างดุเดือดและเข้มข้นแต่อีกทั้งสองทีมดังกล่าวนั้นยังมีโปรแกรมต้องไปตัดกันเองอีกทำให้เรายังคงกุมความได้เปรียบสำหรับการลุ้นแชมป์ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นจากผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนเลยหลังจากทีมของเราสมควรจะคว้าชัยชนะเหนือทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ด้วยซ้ำไป เพราะนับตั้งแต่โดนทำประตูออกนำไปก่อนลูกทีมของเยอร์เก้นคล็อปก็มีการยกระดับการเล่นขึ้นมาอย่างผิดหูผิดตาโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากเราทำประตูตามตีเสมอได้สำเร็จ เมื่อทีมของเราบุกใส่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้แบบยับยับในครึ่งเวลาหลังจนเกือบจะทำประตูแซงขึ้นนำได้หลายต่อหลายครั้งอันจะสะท้อนให้เห็นออกมาจากตัวเลขในเชิงสถิติหลังเกม เมื่อเราครองบอลได้มากกว่าเล็กน้อยที่ ห้าสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อ สี่สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่มีโอกาสจบสกอร์มากกว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เกือบเท่าตัวที่ สิบเก้า ครั้งต่อ สิบ ครั้งเท่านั้น เรียกได้ว่ามันกลายมาเป็นครั้งแรกในการแข่งขันฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้ที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้มีโอกาสเข้าทำน้อยกว่าสโมสรคู่แข่งของพวกเขาและนั่นก็ต้องยกเครดิตให้กับทีมของเยอร์เก้นคล็อปไปแบบเต็มๆขณะเดียวกันเราก็ยังรักษาสถิติเหนือพวกเขาต่อไปยามลงเล่นที่สนามแอนฟิลด์แห่งนี้หลังในช่วง ยี่สิบเอ็ด เกมหลังสุดที่เจอกันที่สนามแห่งนี้ทีมของเราสามารถคว้าชัยชนะมาครองได้มากถึง สิบสาม ครั้งและเสมอกันเพิ่มขึ้นมาเป็น เจ็ด ครั้งแต่ในจำนวนดังกล่าวนั้นเป็นทางลิเวอร์พูลที่ปราชัยไปเพียงแค่เกมเดียวเรียกได้ว่าเราเป็นของแสลงของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างแท้จริงเลยก็ว่าได้ ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับสถิติที่เกิดขึ้นจากการแข่งขันในเกมนี้กันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้พ่ออยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูหนึ่งในดราม่าที่เกิดขึ้นจากเกมนัดนี้กันบ้าง อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าลิเวอร์พูลของเราพยายามจะโหมบุกกระหน่ำหวังเอาประตูชัยเหนือทางแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็เล่นได้เหนือกว่าพวกเขาอย่างชัดเจนโดยเฉพาะในการแข่งขันครึ่งเวลาหลัง ทั้งดังที่ทีมของเราก็ขาดนักเตะจากทีมชุดใหญ่ซึ่งได้รับบาดเจ็บอยู่มากถึงสิบคนหรือเกือบค่อนทีมกันเลยทีเดียวแต่เราก็ยังแสดงให้เห็นถึงสปิริตและความเป็นนักสู้ที่ยอดเยี่ยมเสียเหลือเกิน ทั้งนี้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บมันก็มีประเด็นให้ถูกพูดถึงกันอย่างกว้างขวางว่าทางเชเรมี่โดคูที่ถูกส่งลงสนามมาเป็นตัวสำรองของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้มายกเท้าสูงกระโดดย่ำใส่หน้าอกของทางแม็กอลิสเตอร์ไปแบบเต็มๆแต่ผู้ตัดสินอย่างทางไมเคิลโอลิเวอร์ในเกมนี้กลับปฏิเสธที่จะชี้ให้เป็นลูกจุดโทษของทางลิเวอร์พูล เช่นเดียวกันกับทางสจวต แอตเวลที่ทำหน้าที่ดูแล VAR ในเกมนัดดังกล่าวก็เห็นด้วยกับคำตัดสินของกรรมการในสนามจึงไม่ได้มีการเข้ามาแทรกแซงคำตัดสินดังกล่าวข้างต้นของทางโอลิเวอร์แต่อย่างใด แม้กระนั้นมันกลับเป็นจังหวะที่ค้านสายตาของผู้ชมที่สนามแอนฟิลด์อย่างชัดเจนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาแฟนบอลจากทั่วโลกที่ได้รับชมเกมการถ่ายทอดสดในนัดนี้อยู่จึงได้เห็นภาพช้าของจังหวะนี้แบบเต็มๆนั่นจึงมีการตั้งคำถามและแสดงความคิดเห็นกันอย่างกว้างขวางผ่านสื่อสังคมออนไลน์ในต่างประเทศออกมาว่าลิเวอร์พูลโดนโกงจากคำตัดสินของกรรมการและที่จริงแล้วเราต่างหากที่สมควรจะเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะในเกมนัดนี้ได้ด้วยซ้ำไป ด้านเยอร์เก้นคล็อปเองก็ไม่สัมภาษณ์ถึงจังหวะดังกล่าวหลังเกมด้วยเช่นเดียวกันหลังยืนยันว่ายังไงเสียมันก็ต้องเป็นจังหวะการฟาวล์ของทางโดคูเมื่อมองตามกฎและลูกนี้ก็ต้องเป็นจุดโทษที่จะสามารถถึงขั้นตัดสินเกมได้ มันคือจุดโทษเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะจังหวะแบบนี้ในทุกพื้นที่ของสนามไม่ว่าอย่างไรมันก็ต้องเป็นการฟาวล์แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และสมควรที่จะเป็นใบเหลืองของทางเชเรมี่โดคูด้วยซ้ำคล็อปกล่าวกับทาง บี บี ซี สำนักข่าวเบอร์หนึ่งของเกาะอังกฤษ ทุกคนรอบตัวผมที่มี iPad ต่างก็บอกว่าลูกนี้มันเป็นลูกจุดโทษที่ชัดเจนมากและเราก็ได้เห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วแต่มันกลับไม่ชัดเจนสำหรับผู้ตัดสินในสนาม เมื่อฟังความคิดเห็นจากทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้พ่อเมียจะขอพาเพื่อนๆมาดูทัศนะจากคนกลางที่ไม่ได้มีส่วนได้เสียกับเกมนี้กันบ้าง ว่ามองจังหวะปัญหานี้อย่างไรกัน นั่นก็คือในรายของปีเตอร์ดูรีนักข่าวของทาง Sky Sports สื่อชั้นนำของประเทศอังกฤษที่มาร่วมจัดรายการกับทางแกรี่เนวิลอดีตแบ็คขวากัปตันทีมระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการถ่ายทอดสดเกมเมื่อคืนนี้และในจังหวะที่ทางไมเคิลโอลิเวอร์ตัดสินใจไม่ให้ลูกจุดโทษกับทางลิเวอร์พูลท้ายเกมตอนที่ทางเชเรมี่โดคูไปยกเท้าสูงเหยียบหน้าอกของทางอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นั้นดูรี่ก็มองต่างกับทางกรรมการและคิดว่ายังไงเสียมันก็ต้องเป็นลูกฟาวล์และเป็นลูกจุดโทษที่ชัดเจนมากสำหรับทางลิเวอร์พูล ขณะเดียวกันเขาก็ยังได้เปิดเผยถึงสิ่งที่ทีมงาน VAR มีการพูดคุยกันก่อนที่จะมีคำตัดสินในเรื่องนี้ออกมาอีกด้วย สิ่งที่ทีมงาน VAR พูดกันในห้องก็คือพวกเขาบอกว่าเชเรมี่โดคูเล่นจังหวะนี้ได้อย่างสมเหตุสมผลแล้วนั่นคือเหตุผลที่พวกเขาอธิบายว่าทำไมมันถึงไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปแทรกแซงการตัดสินของกรรมการในสนามดูลี่กล่าว แม้กระทั่งตัวของทางเนวิลที่ปกติแล้วจะเป็นไม้เบื่อไม้เมากับทีมของเราแต่ในหนนี้เขากลับแสดงความคิดเห็นออกมาแบบเป็นกลางที่สุดเมื่อเจ้าตัวเองก็เป็นอีกคนที่มองว่ามันจะต้องเป็นลูกจุดโทษและอาจจะกลายมาเป็นประตูชัยสำหรับทางฝั่งของลิเวอร์พูลได้เลย ผมคิดว่าเชเรมี่โดคูเป็นคนที่โชคดีมากๆเลยนะที่เขาสามารถรอดตัวไปจากจังหวะนี้ไปได้ เพราะมันต้องเป็นการฟาวล์เป็นลูกจุดโทษและควรจะมีบทลงโทษสำหรับเขาในจังหวะดังกล่าวอีกด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ